เปิดการ์ดลุ้นลายเซ็นทั้งนักบาสและนักบอลได้ที่ Panini Thailand Store ขายแยกก็มีนะเฮ้ย ลิงก์ด้านล่างครับ ไม่ได้มีแค่ Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up add ไลน์มาที่ @StoreTopUp หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับ ผมก็ขอตัวช่วยไป ตัวช่วยแรกครับ แลกประมาณ 300ถึง350 มีโอกาสคุ้มสูง คุ้มสูงเลยเหรอ 306 นะ มาดูกันครับว่ามีโอกาสคุ้มสูง เป็นไง มีโอกาสคุ้มสูง โอเค ไม่แน่ครับ 3 2 1 กด มีโอกาสคุ้มสูง 299 มีโอกาสคุ้มสูง สูตรแรกผ่านไป ถามหน่อยว่าทำไมสูตรความไวมันถึงลามมันถึงการแลกเปลี่ยนได้วะ โอเค ความไวนะ มันจะไวไหมวะ โอเค เริ่มป๊าบป๊าบเอาปรับมางงแล้วกูงงแล้วต้องตรงนี้ก่อนนะ โอเค มา กด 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 quest ผ่านหรือเปล่า ผ่าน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 
No.
สูตรความไว แต่มันไม่มีเขียวเลยนะเว้ย ไม่มีเขียว แต่ World Best ม่วง สูตรความไวทำไมลามมาถึงอันนี้วะ โอเค 3 2 1 กด 3 เปียโล สูตรความไวเล่นกูละ เมื่อกี้แรก300 กว่า เหลือ 230 เมื่อกี้มีใครเม้นสูตรความไวมั้งวะ กูตามไปแบนก่อน สูตรที่ 2 ผ่านไป โอเค จัดไป XI 2 ตัว World Best 2 ตัวครับ quest 5 ล้าน ก็เมื่อกี้ผมอาจจะไม่ไวพอก็ได้ครับคราวนี้จะเอาแบบไวเลยนะ ไวเลยแบบไวอะเริ่มป๊าบป๊าเอ้าค้าง มึงมาค้างอะไรเนี่ย เอาใหม่ป๊าบป๊าบป๊าบ300 กดและกดแบบนี้เลยครับ สูตรความไวมันไม่ควรเอามาแลก เมื่อกี้กูจัดเปียโลบวก3แล้วก็เปียโลธรรมดา แล้วดูมึงคืนมา สูตรความไวครับ ก็ผ่านไปอีก 1 สูตร สูตรเดิมนี่แหละ และผลก็อย่างที่เห็นครับ สูตรนี้ไม่ work สูตรอะไรต่อ อันนี้แล้วกัน พี่ต้องและต้องและต้องและคือ น่าจะเป็นต้องแลกประมาณ 330ถึง370 โดยประมาณ ผมเห็นส่วนมากคุ้มม่วง 3 บ้างอะไรบ้าง 330ถึง370ใช่ไหมนี่ผมกลางสุดๆแล้วนะ350แล้วก็แมวมองมืออาชีพด้วย กด ม่วง3บ้างไรบ้าง ม่วง3บ้างไรบ้างว่ะ ก็ นะ3 2 1กดครับบวก2มาเซโล330ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่แต่ก็ยังน่าเกลียดอยู่อะ ม่วง3บ้างไรบ้าง นะ ก็จบกันไปอีกสูตรหนึ่งครับ โอเคครับสูตรนี้บอกว่าเวลาเปิดกดพร้อมกันทั้งหมด คุ้มเชื่อผม คุ้มเชื่อผมนะครับได้ครับ1ม่วง เปิดพร้อมกันทั้งหมดบอลมัด1ม่วงเนี่ยตังแน่นอนแต่ลองเปิดพร้อมกันอาจจะได้แพงครับ ไป3 ยี่ เวลาเปิดกดพร้อมกันทั้งหมดคุ้มเชื่อผม ครับ ผ่านไปอีกหนึ่งสูตรครับ คุ้มเชื่อผม ผมเห็นหลายเม้นนะบอกว่าใช้ประมาณ300 350 270อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราก็มาใช้สูตรนี้บ้างครับใช้นักเตะราคาตาม quest ทุกตัวราคาตาม quest 2.5 ล้านมันก็ไม่น่าจะถึง 100M ป่ะวะ ก็เลยผมเปลี่ยนเป็นแบบใช้บวก3แล้วกันตาม quest แล้วก็หลากหลายตำแหน่งอันนี้มาคัดมาหลากหลายตำแหน่งเลยเนี่ยตั้งแต่กองกลางโกกองหน้าอะไรเงี้ยเยอะแยะครับแล้วก็หลากหลายปีด้วยเอาดิ โอเค มา3 3 2 2โอ้โหเลขสวยด้วย พร้อมแล้ว กด อาร์เซนอลมาคู่ บาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริด3 2 1กด บวก6กิสมัน300เองว่ะ มีคนบอกว่าให้ดูราคาตัวอื่นด้วย98 78 52แต่300 313เป็นไงกิสมันบวก6ครับ สูตรนี้ก็ถือว่า ยังไม่ผ่านว่ะ สูตรต่อไปครับ ใช้งบ 350 ถึง 400M นักเตะบวก2ถึงบวก3 7 ถึง 8 ตัว คุ้มครับ คุ้มครับด้วยนะ นี่กูล่อถึงบวก6เลยนะกิสมันตัวเก่าแล้วครับแล้วก็มีบวก4ก็มีบวก2บวก3ก็มี350ถึง400ครบครับทุกอย่างที่สูตรนี้ต้องการ quest ผ่านนักเตะครบ กด เฮ้ย กด ครับ คุ้มครับ โอเว่นฮาซา มาเคลาโนครับมาดริดครับ3 2 1กดครับโดบวก4 9 4 7จุบ สูตรนี้ นะ350ถึง400บวก2บวก2ถึงบวก3สัก7-8ตัว ได้คุ้มครับ217ครับ ผ่านไปแล้วอีกสูตรหนึ่งครับ อย่างที่เห็นนะครับ สูตรนี้ไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำ ผมว่าตอนนี้สูตรมันจะเริ่มออกนอกทะเลไปแล้วครับ แต่เมื่อสูตรทุกอย่างที่เราใช้มาแม่งไม่ได้อะไรดี เราก็ต้องลองสูตรที่แบบ เนี่ยเคาะโต๊ะ5ครั้งครับ มา1 2 3 4 5กด เฮ้ยสูตรเคาะโต๊ะ5ครั้ง เดี๋ยวทำไมสูตรเคาะโต๊ะ5ครั้งมาวะ มาลิกก่อน บวก7ลามอส06ทำไมสูตรเคาะโต๊ะ5ครั้งมึงมาวะกูถามหน่อย World Legend เว้ย3 2 1กด บวก2โอ้โห300 140เฮ้ยแต่ทำไมสูตรเคาะโต๊ะ5ครั้งมาอันนี้50 13 140 344ว่ะแสดงว่าไม่ค่อยแจ่มใช่ไหมบวก2ด้วยนะเว้ย สูตรเคาะโต๊ะ5ครั้ง สูตรเคาะโต๊ะ5ครั้งครับเอาไปลองใช้กันได้ เฮ้ยราคาอาจจะแพงเปล่า เดี๋ยวดูราคาก่อน399นะ World Best ตัวนี้ครับ สูตรของคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่เกิน 300M 350ไม่เกิน 400M ให้ใช้ประมาณ300ถึง400ประมาณเนี้ย ก็จัดมากลางๆครับแล้วก็คราวนี้ขอใช้สูตร <laughs> ชิตังเมโป้งก็มาว่ะเปิดชิตังเมโป้งครับกดที่ทีมที่มีสีม่วงแล้วบอกว่าควย แล้วก็กดครับ ก็มันต้องลองครับขนาดคอโต๊ะ5ครั้งมันมาเลย โอเคกดใหม่ที มา กด โอ้โห World Best อันเดียวอะ และเขียวด้วยนะ โอเคชิตังเมโป้งแล้วบอกว่าควยแล้วกดครับ ชิตังเมโป้งมาครับ
ที่ตังเมป้องรวยที่ตังเมป้องรวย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 
เว้ย กด3ลิเบอรี่กับเงินอีก40ล้าน ดูราคาครับเอาตัวอื่นก่อนแล้วกันผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงอยากทุยคนถึงอยากเห็นแบบราคาตัวที่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยเนี่ย9ล้าน8ล้าน6ล้าน ผมว่า200ว่ะ260กับเงินอีก40ก็ถือว่าขาดทุนครับ ชิตังเมนี่ไม่ไหวว่ะชิตังเมนี่ไม่ผ่านว่ะลิเบอรี่บวก3ครับ แล้วผมจะบอกเลยว่า World Best บวก3เนี่ย โดยเฉพาะพวกลิเบอรี่พวกเปียโล อะไรอย่างเงี้ย ขายยากชิบหาย ขายโคตรยากครับ สูตรต่อไปดีกว่าครับ ทำไมสูตรนี้มันฟังดูแปลกๆวะ สูตรครับสูตรใช้มา5เจ๊ง4ถือว่าใช้ได้ใช้5ครั้งเจ๊ง4ครั้งมันถือว่าใช้ได้เหรอวะแต่เราต้องลองครับก็คือไปเปิดการ์ดนักเตะกากๆพวกการ์ดออสัก 10-20 ใบแล้วแลกแมวมองธรรมดาเหมือนแลกล่อล่อแลกล่อ เหมือนตีล่อครับแล้วค่อยกลับมาแลกจริง มันต้องลองครับคอโต5ครั้ง World Legend มันมา อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วทั้งนั้นอะ ใบสุดท้ายครับ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า13ใบ2ใบสุดท้ายโอเค เปิดการ์ดออสัก 10-20 ใบจัดไป13ใบเลขสวยด้วยครับ แล้วก็แลกล่อนักเตะแมวมองมือใหม่ใช่ไหมแมวมองธรรมดาโอเคก็คือแมวมองมือใหม่แหละ แลกล่อครับ กดไป เอาบวก2มา โอเคครับแล้วก็ แลกล่อเสร็จแล้ว มา เข้าสูตรของโอ400เลยว่ะตอนแรกไม่ถึง4นะ ไม่เป็นไรครับ โอเค3 2 1สูตรแลกล่อ แลกล่อก็ม่วง2ก็ยัง กลางๆวะ แต่สวอนซีนี่การันตีว่าตังเพราะฉะนั้นกด200ถ้าอันนี้ไม่พีก็ GGWP ครับ3 2 1 กด4โด ปีนี้ แลกลอกอีกจะตบบ้องหูเจี๊ยกจะตบบ้องหูสักที ยังไงทีนี้ครับยังไงก็ต้องเอา200อยู่แล้ว จาก400หายไป200ครับสูตรแลกล่อกูว่าแล้วใช้มา5เจ๊ง4ถ้าชอบยังไง ไม่ใช่ดิถ้ามีสูตรอะไรครับคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำในคลิปถัดๆไป สำหรับคลิปนี้สูตรแต่ละสูตรนี่รู้สึกว่าเคาะโต๊ะ5ครั้งแม่งมาสุดละ โอเค ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ200แล้วมึง เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับอย่าลืมเข้ากดไลค์ในเพจด้วย บาย